สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
บุ๋มขยันเนาะ ขยันไหมคะ
ไม่ขยันค่ะ วิเวททอรี่อะแกแต่มันไซส์อะไรอะ
งองู132หมดแล้วค่ะ
เออสวยนะ
ไซส์อะไรอะแก ใส่เองแล้วแหละเพราะว่าไม่รู้ไซส์แหวน
อะไรอ่ะ อ๋อเออใช่มันที่วัดแหวน
มีใครรู้ไหม
54เปล่ามึงถูก
นิ้วชี้อะไซส์
53
small ไซส์ small ไม่รู้อ่ะ หนูไม่รู้อ่ะ ไซส์6น้องเป็นแหวนไซส์6นะคะน้องเป็นแหวนไซส์6นะคะ 2,300 บาท 2,300 บาทนะคะไซส์6นะคะ งองู136ค่ะรหัสคืององู136ได้ถุงไปเหมือนกันหมดแล้ว ถ้าสำหรับในส่วนของ accessory มีแค่นี้ย้อนหลังได้เลยนะคะย้อนหลังได้เลยนะ โอเค ไปจริงไม่จบตาไปจริงๆแล้ว ไม่โชว์อะไรแล้วเดี๋ยวอยากได้แล้วหนูเปิดให้อีก ย้อนหลังได้ถ้า F ย้อนหลังไม่ติดทัก inbox แล้วก็พิมพ์รหัสหลังบ้านค่ะทักว่าทักค่ะแล้วก็พิมพ์รหัสหลังบ้านได้เลย
นี่นี้ออกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บ นี่หาตั้งนานที่ไว้ใช้
ฉันเอาใส่ให้เธอเอง
อืมมันมาใช้ที่นี่แหละ
อะไรเหรอ
ไปแล้วพี่พีมา
หา อุ๊ยยังอยู่ด้วยกันเยอะเลย2,600
นาฬิกายังเหลือเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวดูก่อน
งองู 136 หมดแล้วค่ะ
จริงๆเสื้อเหลือเยอะมากเลยนะแต่ว่า
บ๊ายบาย
ขายไม่ไหวแล้วไปแล้วครับ
แหมนี่ขนาดเขาขายไม่ไหวเขาขายหมดแล้วไงเขาเลยบอกว่าขายไม่ไหว
มีอีกเป็นลังเลย
แล้วพี่พีรู้ไหมพี่เก่งพูดว่าอะไรวะคุณพีเอาไปขายเองนะคะ เดวี่เดี๋ยวขอลองเช็คดูก่อนว่ามันซ้ำจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ว่าซ้ำไหม ถ้าซ้ำก็ซ้ำสีทอง
อะไรของผม
วิเวียนหนูไม่แน่ใจแต่ว่าไม่มีต่างหูเดี๋ยวรอบหน้าเอาต่างหูออกมา
คนละแบบนี่ คิวเดี๋ยวคิวจะรอนะจะเอาไหมลืมชาร์จแบต